สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทำซุปอ่าเย็นตาโฟนะคะ เย็นตาโฟกุ้งนะคะ ก็ ง่ายๆนะคะ ง่ายๆนะคะ ก็ทุกอย่างก็มีเรียบร้อย ผักชีต้นหอม อ่าผักกวางตุ้งนะคะ ก็กุ้งนะคะ ทุกอย่างคือ อ่า ง่ายๆนะคะ ง่ายๆนะคะ อ่าน้ำซุปก็ได้เต็มที่แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็เอาเส้นลงเลยนะคะ เอาเส้นลงนะคะ นี่ก็จะเป็นเส้นประมาณนี้เนาะ นี่คืออาหารสำเร็จรูปเนาะ ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ นี่เป็นเส้นเย็นตาโฟนะคะ เย็นตาโฟเส้นใหญ่นะคะ แล้วก็ทุกอย่างก็น้ำมันก็ฉีกใส่เลยนะคะ นี่ เป็นเมนูของบ้านนี้เลยนะคะ แต่ว่าต้องขาดอย่าขาดเครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีเนื้อไก่ด้วยนะคะ ใส่ไก่ด้วยแล้วก็ใส่กับกุ้งสดๆด้วยนะคะ กุ้งก็ตัวใหญ่ๆอือฮึก่อนอื่นก็ เอาเส้นให้ให้เข้าให้เต็มที่นะคะ อ่าก็ประมาณนี้ถ้าเส้นสุกแล้วแล้วก็ค่อยใส่กุ้งแล้วก็ใส่ผักแล้วก็ปรุงเครื่องได้เลยนะคะ วันนี้จะจะทำรสจัดนะคะทำเผ็ดๆให้ทุกคนได้รับชมเลยนะ อือหือ ฝีมือแม่บ้าน อย่างอื่นทำไม่ได้กว่านี้แล้วนะคะ นอกจากจะเป็น อาหารประเภทนี้นะคะ ก็ ซื้อผักมาก็หลายวันแล้วนะคะ แต่ไม่เสียนะคะ สดอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าทำซุปนะคะ อือฮึ ก่อนอื่นก็ให้เส้นนุ่มก่อนนะคะ เส้นนุ่มๆก่อนนะคะ ค่อยจะใส่เครื่องเคียงนะคะ ก็มีวิธีง่ายๆนะคะ อ่าถามว่าใส่แป้งนัวนิดนึงนะคะ คือนิดนึงจริงๆนะคะ นี่คือแป้งนัวนะคะ นิดเดียว เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่กับแป้งนัวใส่เยอะๆนะคะ เพราะว่า แต่ว่าบางคนก็บอกว่าใส่หลายแซ่บหลาย แต่ว่าเราไม่ค่อยชอบเนาะ เนี่ยเส้นก็เริ่มจะนิ่มแล้วนะคะ ถ้าเริ่มจะนิ่มเสร็จแล้วแล้วก็จะใส่กุ้งเลยนะคะ ใส่กุ้งเลย นะคะ ใส่กุ้งเลยนะคะ ใส่กุ้งกุ้งสดๆเลยอือฮึนี่ก็อ๋ออ๋อใส่กุ้งไม่ต้องไม่ต้องไว้นานนะคะ อ่าใส่กุ้งนะคะ พอใส่กุ้งเสร็จแล้วก็ ใส่ผักเลยอือฮึ เน้นผักนะคะ เน้นผัก ทุกคนเห็นไหมคะ ใส่ผักเลย นี่ ทานผักมากนะคะ เป็นคนที่ ชอบทานผักเยอะๆ เห็นไหมคะ นี่ก็จะได้เป็นนี่คือ เย็นตาโฟกุ้งนะคะ ผักล้วนๆเลย อือฮึ นี่ เห็นไหมคะ ก็ผักชีต้นหอมใส่เลยนะคะ ใส่เลย นี่ ใส่หลายแซ่บหลาย เป็นคนที่ชอบทานผักนะคะ ผักเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี อือฮึ นี่เริ่มได้แล้วนะคะ เพราะว่าเราอย่าให้เส้นเขานั่นมากเกินไปเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ แค่ยั่วๆกับหลายๆท่าน อือฮึวันนี้จะเอาเผ็ดๆเลย เห็นไหมคะ นี่ก็เริ่มได้แล้วนะคะ นี่ก็เป็น ฝีมือของเราเอง นี่ กุ้งก็เริ่มจะได้แล้วเนาะ เห็นไหมคะ ก็เป็นเมนูที่ง่ายๆที่สุดนะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ ใส่ให้หมดเลยผักต้นหอมนะคะ เป็นคนที่ชอบ อ่า วันนี้อยากทานเผ็ดๆให้ทุกคนได้ดูหน้าตาของ เย็นตาโฟนะคะ มีทั้งกุ้ง มีทั้งไก่นะคะ ทุกคน เป็นเมนูที่ง่ายๆนะคะ ทุกคนเห็นไหม นี่ แค่ซองเดียว แต่ว่าเครื่องเยอะนะคะ อือฮึ จะไม่ชิมนะคะ จะไม่ชิม อือฮึ ก็เป็นคนที่ทำอะไรและไม่ค่อยชอบชิมนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่ ชามเลยนะคะ ใส่ชามเลยนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนดูนะคะ ให้ให้ดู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 กุ้งนิดนึงนะคะ โอเค กุ้งได้แล้วนะคะ ถ้าถ้าสุกมากกว่านี้ก็จะแข็งนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ ทุกคนดูนะ ทุกคนดูหน้าตาของ เย็นตาโฟง่ายๆนะคะ โอ้โห ชามโปรดนะคะ ชามโปรดนะคะ นี่ ใครจะว่ายังไงก็เป็นเมนูที่ น่าอร่อยอร่อยนะคะ อือฮึเห็นไหมคะทุกคน นี่ก็เป็นเย็นตาโฟที่ มื้อนี้ ทุกคนเห็นไหม ยั่วไหมล่ะ อือฮึ เห็นไหมคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เย็นตาโฟวันนี้ก็มื้อนี้ก็ง่ายๆนะคะ เย็นตาโฟกุ้งสดๆนะคะ กับไก่ด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นของคุณสานะคะ ก็ อ่าเป็นเนยแค่นั้นเองนะคะ ก็ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ยั่วๆนะคะ ให้ทุกคนดูนะคะ ยั่วๆนะคะ น่าทานไหม นี่ก็เป็นเมนูมื้อเย็นนะคะ โอเคนะคะ